TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ประเทศไทยคือหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนหลายสิบล้านคนในแต่ละปี ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะบอกกันว่าสาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่สนใจสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เพราะว่าประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยว มีชายหาด มีภูเขา มีเกาะต่างๆที่สวยงาม มีสตรีทฟู้ดที่โด่งดังไปทั่วโลก มีผู้คนที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว และก็มีค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก และทุกคนเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ถูกมากนั้น ในมุมมองของชาวต่างชาติแล้ว เขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้ไปหาคำตอบสำหรับคำถามดังกล่าว เพื่อนำมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นหรือคำตอบของชาวต่างชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ใช่แล้ว ประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก คนไทยน่ารักและใจดี อาหารไทยอร่อยมาก วัดวาอารามและสถานที่ทางประวัติศาสตร์ก็น่าประทับใจมาก ชายหาดและภูเขาก็ยอดเยี่ยม ที่กรุงเทพบรรยากาศโดยทั่วไปก็มีชีวิตชีวา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความฝันของบรรดานักเดินทางและแบ็คแพคเกอร์ทั้งหลาย และถ้าหากคุณรู้สึกอยากมีสีสันมากขึ้น คุณก็ยังสามารถเข้าพักที่โรงแรมระดับโลกด้วยราคาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นอีกด้วย ไทยแลนด์มีทีเด็ดทุกราคา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีค่าใช้จ่ายถูกที่สุด โดยงบประมาณเพียงแค่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท คุณก็สามารถไปเที่ยวที่พัทยา ภูเก็ต และกรุงเทพได้อย่างสบายๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่แล้ว ที่ประเทศไทยค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูกกว่าประเทศท่องเที่ยวอื่นๆมาก อาหารราคาถูก เสื้อผ้าราคาถูก ระบบขนส่งสาธารณะ สิ่งอื่นๆก็มีราคาที่ไม่แพง โรงแรมขนาดเล็กและเกสต์เฮาส์ราคาก็ไม่แพง แม้แต่โรงแรมในระดับ ห้า ดาวก็ยังถูกกว่าในประเทศส่วนใหญ่ ที่สำคัญที่สุด ผู้คนของที่นั่นอบอุ่นและใจดีอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีค่าใช้จ่ายไม่แพงมากนักสำหรับใครหลายๆคน มีที่พักราคาประหยัดและอาหารก็ราคาถูก คุณสามารถเดินทางด้วยรถตุ๊กๆ หรือใช้ระบบขนส่งสาธารณะได้ในหลายๆแห่ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากที่ไหน ถ้าหากประเทศของคุณมีสกุลเงินที่แข็งค่ามากกว่าเมื่อเทียบกับเงินบาท ประเทศไทยก็น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีราคาถูกสำหรับคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันทั้งใช่และไม่ใช่ ที่ประเทศไทยอาหารและที่พักมีราคาถูกมาก รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีราคาที่ถูกมากด้วยเช่นกัน อันเนื่องมาจากการแข่งขันที่คุณสามารถเป็นผู้ต่อรองราคาได้ และคุณจะต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงขึ้น หากสินค้าที่คุณต้องการเป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่สูงขึ้นกว่าสินค้าทั่วๆไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ครั้งหนึ่งที่นั่นเคยเป็นสถานที่ที่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกมากสำหรับนักท่องเที่ยว แต่มันก็เช่นเดียวกับที่สเปนหรือกรีซ พวกหลอกลวง สแกมเมอร์ แมงดา และธุรกิจเทาๆ ต่างก็อยากมีส่วนร่วมในขนมเค้กหรือพายชิ้นนี้ ในฐานะที่ผมเป็นผู้เกษียณอายุที่อยู่ในประเทศไทย ผมต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยรวมแล้วเท่าๆกับที่ผมอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักร บางอย่างก็มีราคาที่ถูกกว่า แต่บางอย่างก็มีราคาที่แพงกว่ามาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่แล้ว ที่นั่นมีตัวเลือกสำหรับสิ่งของที่มีราคาไม่แพงอยู่มากมาย โฮสเทล โรงแรมสามดาว อาหารข้างทาง แหล่งช้อปปิ้ง และอื่นๆ ถ้าคุณอยากได้ราคาที่ถูก ก็แค่อย่าไปร้านอาหาร หรือโรงแรมที่มีราคาแพง สถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่ครับ ที่ประเทศไทยมีราคาที่ถูกกว่าประเทศในยุโรป แต่ผมคิดว่าที่มาเลเซียก็ถูกและสวยกว่าไทยด้วยซ้ำไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ สำหรับนักท่องเที่ยว ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของโลก ในประเทศไทย คุณจะได้เพลิดเพลินไปกับการดำน้ำลึก ปางช้าง นวดแผนไทย ลิ้มลองอาหารเลิศรส สตรีทฟู้ด ออกเที่ยวสำรวจเชียงราย หาดไร่เล อุทยานแห่งชาติเขาสก กรุงเทพ และที่อื่นๆอีกมากมาย ที่พัก การเดินทาง และอาหารในประเทศไทยมีราคาที่ไม่แพงมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่ประเทศไทย สิ่งต่างๆ ราคาถูกอย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากสำหรับเงินที่คุณจ่ายไป หากคุณมีงบประมาณจำกัด หรือเพียงแค่ต้องการสำรวจประเทศที่สวยงาม และแปลกใหม่ในราคาต่ำๆ ประเทศไทยก็เหมาะสำหรับคุณแล้ว คุณสามารถหาที่พักราคาถูกได้ง่ายๆ อาหารก็มีราคาถูกมาก โดยเฉพาะร้านของคนในท้องถิ่น นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะคุณจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยและแปลกใหม่ในราคาที่ถูกจนน่าเหลือเชื่อ ยิ่งไปกว่านั้น คุณก็ยังสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมากมายในทุกๆเมืองที่คุณไป ถ้าคุณได้มาที่นี่ คุณจะค้นพบได้เลยว่าการมีชีวิตที่ดีในราคาที่ต่ำนั้น มันหาได้ง่ายเพียงใด ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ หากคุณมาจากประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาแล้ว ใช่ การไปเที่ยวประเทศไทยนั้นถูกกว่ามาก ทั้งนี้เราจะไม่รวมเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อไปที่นั่นนะ แต่มันก็จะมีประเทศที่ถูกกว่าไทย ซึ่งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย แต่คุณก็ต้องแลกมันมาด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่มีการพัฒนาน้อยกว่าของประเทศไทย และผมได้พบว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และหวังว่าจะได้ไปเยือนที่นั่นอีกครั้ง ความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ใช่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก และเป็นหนึ่งในประเทศที่เหมาะสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยว และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้อย่างคุ้มค่าที่สุดในโลกแล้ว จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของพวกเขานั้น ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาได้แสดงความคิดเห็นออกมาหรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ